โหย โหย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 
เถ้าแก่น้อยมาแล้วจ้า
เถ้าแก่น้อยพารวยตอนขอความช่วยเหลือบ้างก็ได้ ในบางงานนั้นคุณไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองเป็นอันขาดแม้คุณจะเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกอยาก show off เต็มที่แต่ในบางงานคุณก็จำเป็นจะต้องมีทีมผู้ช่วยคุณจึงไม่ควรหยิ่งทะนงก้มหน้าก้มตาทำคนเดียวแต่ควรที่จะแบ่งงานให้คนอื่นทำด้วยแก้เสียใหม่คิดเสียว่าคุณคงจะภาคภูมิใจมากถ้างานโดยรวมออกมาดีเพราะงานที่มีคนช่วยกันคิดช่วยกันทำย่อมดีกว่าหัวเดียวคุณควรคำนึงถึงผลงานมากกว่าตัวบุคคลและการช่วยเหลือกันก็จะทำให้คุณได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมอย่างมีความสุขแล้วอย่าลืมติดตามเถ้าแก่น้อยพารวยกันอีกนะครับ